ฟ้าใสจะดื่มนมให้ดูนะคะ ดูฟ้าใสนะคะ จับขวดขึ้นค่ะ จุกค่ะ หาจุก ดูดค่ะ ดูด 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 เออ นั่นแหละค่ะ จุ๊บ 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 เอ๊ะ ทำไมน้ำมันไม่ไหลออกมานะ <laughs> จับใหม่ค่ะลูก จับใหม่ จับใหม่ค่ะ เออ จับขึ้นมาค่ะ จับขึ้นมา เอาจุกใส่ปาก จ้ะ เอาจุกใส่ปากค่ะ จุกใส่ปากค่ะลูก ถูกต้อง แล้วถ้ากินปกติหนูทำไงคะ อ่ะ โยกโยกก่อน อ่ะ โยกโยก อ่ะ โยกโยกโยก อ่ะ โยกโยกโยก อ่ะ โยกโยกโยก แล้วเท้งอ่ะ เท้ง เท้งทำไง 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 หงายหลังตึ้ง ลมพัดตึ้ง ลมพัดตึ้งทำไง อืม อืม โอ้ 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 โอเย โอเย โอ โอเย อ่ะ ลมพัดตึ้งทำไง ลมพัดตึ้งทำไงคะ ลมพัดตึ้ง ท่าต่อไปค่ะ ท่าต่อไป ห่วย หืม ไม่กินแล้วเหรอคะ คุณฟ้าใส คุณไม่กินนมแล้วเหรอคะ โอเค ถ้าคุณไม่กินแล้วอะ